ห้า อันดับรถคู่ใจของเหล่าดีเจดัง อันดับที่ ห้า ดีเจ พี เค มาพร้อมกับรถคู่ใจแมคคาเรน ห้าร้อยเจ็ดสิบ เอส ขุมพลัง ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สามจุดสอง วินาทีความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนนราคาที่ ยี่สิบสอง ล้านบาท อันดับที่ สี่ ท็อปณัฐเศรษฐ์มาพร้อมกับรถคู่ใจอย่าง Lamborghini Huracan Performante ขุมพลัง หกร้อยสี่สิบ แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สองจุดเก้า วินาทีความเร็วสูงสุด สามร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนนราคาที่ ยี่สิบเก้า ล้านบาท อันดับที่ สาม ดีเจภูมิมาพร้อมกับรถคู่ใจ Lamborghini Gallardo แอล พี ห้าร้อยหกสิบ สี่ ขุมพลัง ห้าร้อยหกสิบ แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สามจุดเจ็ด วินาทีความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เจ้าตัวเอาไปจูนมาให้กลายเป็น หกร้อยสามสิบ แรงม้า ซึ่งสามารถไล่ฟัดกับตัวใหม่อย่าง Lamborghini Huracan ได้เลย สนนราคาที่ ยี่สิบ ล้านบาทอันดับที่ สอง ดีเจเพชรจ้ามาพร้อมกับ Lamborghini Huracan Evo ขุมพลัง หกร้อยสิบ แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สามจุดหนึ่ง วินาทีความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนนราคาที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท อันดับที่ หนึ่ง ดีเจเก่งมาพร้อมกับรถคู่ใจอย่างวีโก้แชมป์ขุมพลัง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สิบสี่ วินาทีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สนนราคาที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆแล้วพวกเขาเหล่านี้มีรถอีกหลายคัน แต่ทางเราเลือกมาเฉพาะรถคู่ใจของเขาเท่านั้นเอง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารสำคัญ